ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ออกรถเป็นของขวัญให้กับครอบครัวนะครับบอกเลยว่าคันนี้หล่อมากๆนะครับมาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มเลยถ้าใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะครับเป็นของขวัญให้กับครอบครัวนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อบุ๋มกันมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีโปรเด็ดๆท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวบุ๋มพาไปชมรถก่อนรอบคันว่าคันนี้แต่งอะไรดุๆหล่อๆบ้างนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น XLS สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับและแรงบิดนะครับสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับบอกเลยว่าขุมพลังมาเต็มแล้วแล้วเพิ่มความดุความสปอร์ตได้อย่างลงตัวในส่วนของชุดแต่งของเขานะครับเดี๋ยวจะพาไปชมทีละชิ้นเลยนะครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นทรงวิกเตอร์นะครับหล่อๆดูเท่ดูสปอร์ตนะครับเสริมตัวม้านะครับไซส์ใหญ่นะครับเรามีให้เลือกนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกด้วยนะครับอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่มีไซส์กลางไซส์เล็กนะครับแล้วก็เพิ่มไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะครับสามจุดตรงนี้ลูกค้าเลือกสีได้อีกเช่นกันนะครับสีเหลืองสีขาวได้หมดนะครับเพิ่มคำว่า Ranger นะครับบ่งบอกของรุ่นนะครับที่ฝากระโปรงมาได้อย่างสวยๆเลยนะครับและตาไฟตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกสีได้ด้วยนะครับสีฟ้าสีขาวลูกค้าก็เลือกได้นะครับตรงนี้ ในส่วนของกันชนของเขานะครับเป็นกันชนวิกเตอร์นะครับสวยๆเลยเป็นสีดำเงานะครับนี่นะครับมามาพร้อมตัวอักษรคำว่าวิกเตอร์นะครับบ่งบอกของรุ่นนะครับเป็นสีเทาดำสวยงามมากๆนะครับคันนี้เพิ่มเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยนะครับลูกค้าสามารถ request ได้เลยนะครับว่าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับและไฟหน้าของเขานะคะเป็น signature เลยนะครับไฟหน้าเราให้ไฟหน้าออโต้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับตรงนี้แล้วไฟวิ่งกลางวันของเขานะครับจะเป็นทรง C-clamp สวยๆเลยนะคะมาพร้อมที่ครอบไฟสีดำเงานะครับรับกับตัวกระจังหน้าและกันชนแล้วก็สีรถสีดำเงาด้วยนะครับหล่อเท่สปอร์ตนะครับ และนี่นะครับคิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับทรงวิกเตอร์นะครับเป็นทรงเหลี่ยมนะครับผสมผสานกับฟันเฟืองนะครับ และคันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับนี่ ล้อแม็กลายยอดฮิตนะคะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง all terrain เอ ที นะคะวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนลูกรังนะคะขนาดหน้ายางนะครับอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะคันนี้หล่อลงตัวนะครับและล้อแม็กของเขานะครับเป็นลายก้านวายสวยงามสีดำเงานะครับรับกับตัวรถมากๆเพราะตัวรถดำเงาชุดแต่งดำเงาใส่ล้อแม็กดำเงาทำให้ดู smooth แล้วก็ดูเท่ดูสปอร์ตนะครับและคันนี้พิเศษกว่านะครับเรายกมาสองนิ้วนะครับยกหน้าสองนิ้วนะครับทำให้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ เสริมด้านในนิดนึงนะครับเราเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับเปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับจะซับ ตัวรถได้ดียิ่งขึ้นนะครับเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่าลดการเหวี่ยงได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากแต่งเพิ่มนะครับ ก็ request ได้เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ยกสองนิ้วต้องแต่งตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ดู ขับได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับด้านข้างของเขานะครับ เราใส่ราวหลังคาให้ด้วยนะครับ สีดำเงานะครับ สวยงามนะครับ ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เราใส่ตัวกาบข้างประตูมาให้ด้วยนะครับ เป็นของวิกเตอร์เช่นกันนะครับ สีดำเงาทำให้ดูมีมิติด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านหน้าก็สวยด้านข้างก็หล่อนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ เราก็ใส่ roll bar ของ Outlander นะครับ พร้อมสปอตไลท์นะครับ คู่หลังนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่เปลี่ยนไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ถ้ารุ่นนี้ไฟท้ายเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็น หลอดไส้นะครับ แต่ตัวนี้เราใส่ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆ บ่งบอกในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เราได้ให้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ อย่าพลาดนะครับ ออกรถแบบนี้นะครับ ราคารถพิเศษนะครับ จาก เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ บุ๋มจัดโปรให้นะครับหล่อๆแบบนี้เลยเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับโค้งสุดท้ายสิ้นปีแล้วนะครับ แต่ถ้าใครพลาดคลิปนี้อ่าพลาดในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ก็แคปหน้าจอแล้วมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ยังไงบุ๋มจะดูแลเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าซื้อรถกับบุ๋มคุ้มแน่นอนนะครับ และถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษบุ๋มก็มีมาให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษคืออะไรนะครับ ในราคารถปกติรับดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะครับ บอกแล้วว่าคุ้มหลายต่อมากๆ หรือถ้าใครอยากได้ราคารถพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บุ๋มก็จัดให้ได้ แต่ถ้าใครมีงบน้อยนะครับ ไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับ ใช้เงินแค่ ห้าหมื่น มีทอนนะครับ ได้รถหล่อๆแบบนี้อีกเช่นกันนะครับ คือโปรโมชั่นครอบคลุมทุกอาชีพ แล้วก็ทุกกลุ่มลูกค้าด้วยนะครับ อยากได้แบบไหนมาคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ชุดแต่งเลยนะครับ วงเงินชุดแต่งอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่นนะครับ แลกกันนะครับ เอาทองไปเลยแบบบาทหนึ่งนะครับ เอาใจคุณภรรยาได้เลยนะครับพ่อบ้านได้รถใหม่แล้วนะครับ ได้รถใหม่แล้วไม่พอนะครับ เอาทองหนึ่งบาทไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณภรรยาได้เช่นกันนะครับ สามารถเลือกโปรได้มากมายเลยนะครับ แต่ว่าเอามารวมกันทั้งหมด สี่ห้า โปรไม่ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมด้านในอีกนิดนึงดีกว่า คันนี้นะครับนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังมาอยู่แล้วนะคะ เบาะหนังมาจากโรงงานเดินด้ายสีเงินสวยๆเลยนะครับ และพวงมาลัยของเขาเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รวมไปถึงไฟหน้าให้เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหมวดการขับขี่ให้ถึง สี่ หมวดนะครับ หมวดการขับขี่มีถึง สี่ หมวด มีหมวดอะไรบ้างนะครับ มีหมวดปกติ ประหยัด ลากพ่วง และก็ถนนลื่นนะครับ ครอบคลุมทุกพื้นผิวถนนอยู่แล้ว บอกเลยว่าคันนี้ให้มาคุ้มจริงๆ ยกสูงด้วย แล้วก็ให้ออโต้ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟหน้าก็ออโต้มีโหมดการขับขี่อีก คือถือว่าครอบคลุมมาก ๆ ในราคารถที่จัดโปรอยู่นะครับ ไม่ข้าม แปดแสนนะครับ ห้ามพลาดเลยนะ หรือถ้าใครอยาก test drive ก่อนนะครับ มาที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ ติดต่อนัดหมายบุ๋มได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกมา test นะครับ ก็สามารถนัดเราได้ เดี๋ยวเราเอารถ test ไปให้ test ถึงหน้าบ้านได้เลย แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ รับโปรได้อีกเช่นกันนะครับ แคปหน้าจอแล้วทักมาคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดอ่า subscribe ช่อง Ford บุ๋มขาย Ford Official ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน และอย่าพลาดคลิปดีๆ ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปกัน